Good morning, student. Today I would like to present about article a and the. สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องคำนำหน้านามนะคะเรามาดูนะคะคำนำหน้านาม a and the นะคะ ข้อที่1นะคะนามขึ้นต้นด้วยสระให้ใช้ an ข้อที่2นามขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะให้ใช้ a ข้อที่3นะคะ the นะคะนำหน้าได้ทั้งสองเลย ทั้งสระและพยัญชนะนะคะเรามาดูการใช้ a กับ an นะคะ an นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระ a e I o u อย่างเช่นดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคำแรก apple apple เราจะใช้ an apple an ice cream an elephant an umbrella นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าแต่ละคำคำศัพท์แต่ละตัวจะขึ้นต้นด้วยสระนะคะ ดังนั้นประโยคเหล่านี้จึงใช้ an นำหน้าประโยคนะคะต่อไปนะคะ a นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะที่เหลือทุกตัวยกตัวอย่างเช่นนะคะเขามีมาให้นะคะมี man teacher dog car อันนี้เราจะใช้ a นำหน้าอย่างเช่นนะคะ a man ชายหนึ่งคน a teacher ครูหนึ่งคน a dog สุนัขหนึ่งตัว a car รถหนึ่งคัน ต่อไปนะคะการใช้ the ข้อที่1นะคะนำหน้าคำนามที่รู้กันระหว่างผู้พูดและผู้ฟัง คนอื่นไม่รู้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ผู้พูดและผู้ฟังต้องเข้าใจและรู้ที่กำลังสื่อสารกันยกตัวอย่าง Where is the dog, honey? สุนัขอยู่ที่ไหน Close the door, Joe. กรุณาปิดประตูก็คือเขาจะรู้กันระหว่างผู้ฟังกับผู้พูดว่าสุนัขตัวไหน ประตูอันไหน ต่อไปนะคะ ข้อที่2ส่วนคำนามอื่นๆที่ใช้ the ได้แก่นามที่ระบุเจาะจงลงไปว่าเป็นอย่างไรมาจากไหนอยู่ที่ไหน สังเกตว่าจะมีคำขยายเข้ามา ส่วนใหญ่เป็นคำบุพบท เช่นนะคะ The tea in this pot is cold. The birds on the house are singing. เขาก็จะเจาะจงระบุเจาะจงว่าน้ำชาอยู่ในถ้วยนี้นกอยู่ในบ้านหลังนี้ก็คือเขาจะเจาะจงว่านกอยู่ในบ้านไม่ใช่นกอยู่ที่อื่น ต่อไป 2.1 นะคะ The นำหน้าคำนามที่มีเพียงอันเดียวในโลก ทั้งนี้หมายถึงสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นหรือมนุษย์สร้างขึ้นก็ได้นะคะ อย่างเช่น The sun พระอาทิตย์ The moon พระจันทร์ The world โลก The เจ้าพระยา River The Pacific Ocean อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดู 2.2 นะคะ The นำหน้าสถานที่สำคัญสำคัญในเมือง อย่างเช่นนะคะ The market the bank the hospital the airport เรามาดูข้อยกเว้น ข้อยกเว้นของเขานะคะ ก็จะมีวัด มีโรงเรียน มีมหาวิทยาลัยนะคะสำหรับวันนี้ ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ Goodbye.